สวัสดีค่ะหมอแนนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ หมอจะมาทำการปรับรูปหน้าคุณนิชาด้วยวิธีการเติมไขมันสเต็มเซลล์นะคะ โดยตำแหน่งที่หมอจะทำการแก้ไขนะคะตำแหน่งแรกเลยก็คือเป็นตำแหน่งที่คุณนิชาค่อนข้างกังวลนะคะ ซึ่งก็คือหน้าผากนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าหน้าผากคุณนิชาเนี่ยจะค่อนข้างแบนราบนะคะ ขาดมิตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวหมอจะเติมบริเวณหน้าผากเข้าไปนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มมิติให้กับคุณนิชานะคะ แล้วก็เป็นการเปิดโหงวเฮ้งให้กับคุณนิชาด้วยค่ะ ตำแหน่งถัดมานะคะ ก็คือบริเวณขมับนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าค่อนข้างตอบนะคะทำให้ใบหน้าดูมีอายุ แล้วก็กระดูกบริเวณโหนกแก้มนะคะ ดูเด่นขึ้นมา ตำแหน่งถัดมานะคะ ก็คือบริเวณหน้าแก้มแล้วก็ใต้ตานะคะ จะเห็นได้ชัดเช่นกันนะคะว่าแบนราบลงไปนะคะทำให้ใบหน้าอาจจะดูตกดูมีอายุนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหมอจะเติมบริเวณนี้นะคะ เพื่อทำให้ใบหน้านะคะ ดูอิ่มขึ้นดูสดใสขึ้น แล้วก็ดูยกขึ้นค่ะ ตำแหน่งถัดมานะคะ ก็คือร่องแก้มแล้วก็แก้มตอบนะคะตำแหน่งนี้คุณนิชาก็ค่อนข้างกังวลเหมือนกันค่ะตำแหน่งสุดท้ายนะคะ ก็คือบริเวณร่องน้ำหมากนะคะ ก็ตำแหน่งนี้ก็จะทำให้หน้าดูมีอายุเช่นกันนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ทันทีนะคะ หลังจากที่หมอได้ทำการเติมไขมัน โดยตำแหน่งที่หมอได้ทำการแก้ไขตำแหน่งแรกนะคะ ก็คือบริเวณหน้าผาก เมื่อเทียบกับก่อนทำนะคะ จะเห็นได้ชัดว่าหน้าผากเนี่ยดูนูนขึ้นนะคะ มีมิติมากขึ้นนะคะ ตำแหน่งถัดมานะคะ ก็คือบริเวณหน้าแก้มใต้ตานะคะ เมื่อเทียบกับก่อนทำก็ดูอิ่มขึ้นละมุนขึ้นนะคะ เช่นกันค่ะตำแหน่งถัดมานะคะ ก็คือบริเวณร่องแก้มแล้วก็แก้มตอบนะคะ ก็จะดูอิ่มขึ้นทำให้ใบหน้าดูเด็กขึ้นนะคะตำแหน่งสุดท้ายนะคะ ก็คือบริเวณคางนะคะ เพียงเล็กน้อยนะคะ เนื่องจาก คุณนิชานะคะ ค่อนข้างมีคางอยู่แล้วนะคะ โดยรวมๆนะคะ ใบหน้าของคุณนิชาเนี่ยก็จะมีมิติมากขึ้นนะคะ เด็กขึ้นนะคะทำให้ความดุของใบหน้าลดลงค่ะ